ดูมันดิ ดูมัน ดูมัน เออ เออ พาเพลิน ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ ถ้ากัดปอกหมอนนะ กัดจุกปอกหมอนนะ โดนตบนะ ดูมัน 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 ดูว่ามัน ว่ามัน ว่ามัน โอ้ยโอ้ย ว่ามันดูแกล้ง แกล้งให้แม่อดตกใจ ดูมัน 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 ร้ายจ่อยอะ แน่แน่กัดสายปอกหมอนอีก เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเห็นนะ เห็นนะ ไม่ได้กัดเป็ดนะ กัดดึงสายปอกหมอนนะ แน่แน่เห็นไหมอย่าหาว่าหลอก เห็นปะเห็นเชือกปอกหมอนไหมเดี๋ยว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 โดน กัดขาดไม่รู้กี่เส้นแล้วเชือกปอกหมอนมาข้างอ่ะ โอ้โห อะไรสะดุ้งอะไรวะ ไม่ต้องไปดูหรอกมันเป็นเงาพาเพลินเองอะ เห่าเงาตัวเองอยู่ตั้งนานสองนานแล้วค่ะท่านผู้ชม โอ้ ก็ม่านแม่โอ๋มันปิดกระจกไม่หมดเนาะ อย่างที่เห็นนะมันเหลือปลายๆแล้วนะ มันก็คือเห็นเงาตัวเองในกระจกอะ เออ ไปกันใหญ่ละ ไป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  เออ เออ เอาคาบไม่ได้หรอกมันใหญ่ เอาจนได้ ตัวเล็กๆก็มี อ่านี่ค่ะ นี่นะนางอ้วนอยู่ตรงนี้นะ นี่ทีแรกอ่ะก็กะว่าจะเอาวางไว้ตรงตรงนี้ ก็ต่ำไปอีกอันนึงก็ต่ำไปเพราะว่าไอ้จ่อยมันจะตะกายออกมาเล่นซะจะหมดกันเนาะ นางอ้วนก็เลยได้มาอยู่ในป่าไม้ของแม่โอตรงนี้ค่ะ ขุดเยอะเว้ยวันนี้ เดี๋ยวจะเลิกเปลี่ยนผ้าปูแล้วนะ ไม่จะเปลี่ยนแล้วนะ ดำปีแล้วผ้าผืนนี้ พอได้แล้วนะ นอนนะ เข้าใจ นอนนะ